งานเข้าพอภัทรพลถูกชี้เป้าดาราอักษรย่อพอพานเปิดเว็บพนันเจ้าตัวลั่นคำท้าจากกรณีนายอัจฉริยะได้ยื่นหลักฐานให้ตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดีกับดาราซุปตาชื่อดังที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเมืองทองธานีไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยนายอัจฉริยะชี้เป้าเจ้าของเว็บพนันดารา2คนเป็นดาราพอพานอายุประมาณ 40 ปีส่วนดาราสาวเป็นดาราวัยรุ่นอายุประมาณ 20 ปีทั้ง2คนและยังมีผลงานในแวดวงบันเทิงอยู่ในขณะนี้โดยได้ร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่นผมสั้นมีชื่อเล่นเป็นชื่อขนมรวมหุ้นกันเปิดเว็บพนันออนไลน์ซึ่งปัจจุบันมีประมาณ 70 เว็บไซต์รับแทงพนันทุกประเภทโดยเปิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบันโดยก่อนหน้านี้นะคะดีเจเพชรจ้าวิเชียรที่ถูกโยงเป็นดาราพอพานก็ได้ออกมาปฏิเสธชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่ตนตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องดังกล่าวและอีกหนึ่งคนที่ถูกโยงเป็นดาราพอพานเปิดเว็บพนันก็คืออดีตพระเอกดังอย่างพอภัทรพลที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นนักธุรกิจโดยล่าสุดวันนี้ 16 พฤษภาคม 2566 อดีตพระเอกดังพอภัทรพลได้เปิดใจถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นโดยพอยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่ใช่ตนแน่นอนตนไม่ใช่คนแบบนั้นข่าวดังกล่าวไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดซึ่งตนเองก็เล่นการพนันไม่เป็นด้วยและเจ้าตัวก็ไม่ส่งเสริมการพนันด้วยและบอกได้ว่าถ้าตัวเองผิดจริงตนจะบริจาคเงินเพิ่ม 10 ล้านให้มูลนิธิต่างๆโดยให้ประชาชนเป็นผู้เลือกได้ด้วยตนออกจากวงการบันเทิงมานานกว่า 10 ปีแล้วเพื่อหันมาทำธุรกิจการลงทุนเปิดช่อง YouTube ชื่อพอภัทรพลเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการเงินส่วนงานในวงการบันเทิงแม้จะมีคนติดต่อเข้ามาบ้างแต่เจ้าตัวก็ไม่รับถ้าจะรับจริงๆก็ขอเป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ